ขอโชคขอลาภเด้อมื้อนี้ ขอมันหมานเด้อมื้อนี้
ครบเด้อมื้อนี้
ครบมื้อนี้
มีทั้งน้ำแดงครับผม น้ำแดงน้ำเปล่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งมื้อนี้ป้าติ๋วนำน้ำแดงน้ำเปล่ามาให้พร้อมครับผมเนาะ
ว้าว
เอามันชัดๆเด้อปู่ย่าเอ๋ย ลูกหลานมาอยู่นี่ก็มาขออาศัยไพเพิงก็ให้โชคให้ลาภแหน่ จะได้แต่งผ้าหวานผ้าขาวมาให้ ให้เห็นสามตัวแดงจะๆเลย สามแดง สามตัวตรงๆเลย ปู่ เดี๋ยวสิแต่งผ้าหวานผ้าขาวมาให้
ตั้งใจ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ค่ำคืนนี้พ่อเทืองก็เดินทางมาที่โพนจอมปลวกอยู่ใกล้ๆโคกหนองนาของพ่อเทืองนี่แหละเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมามาขอ งวดมันออก 19 กับ 58 บางท่านก็ว่าเห็น 58 บางท่านก็ว่าเห็นเป็น 59 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่มั่นใจครับ ก็เลยให้ป้าติ๋วมาขออีกครั้งหนึ่งครับผมว่าจะเห็นชัดๆบ่งวดนี้ ไปเบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จังใดก็ถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับท่านผู้ชม อาจจะได้สามตัวเด็ดไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง ก็เป็นไปได้คือกันเนาะครับเนาะ เนาะ
อ่ะ อันนี้ นี่คือ
เออ ที่จะถามเลย นี่นั่น เฒ่าเจ้านางก็ดี ที่ฐานพวกเน่าก็ดี เจ้าธรณีก็ดี คนแห่งนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอหมานเด้อ มื้อนี้ขอตัวดีเด้อ วันที่ 16 บ่
วันที่ 16 พฤษภาป้า
16 พฤษภานี่ ขอสามตัวเด้อ
ตรงๆเนาะป้าเนาะ
ตรงๆเด้อ โปรดภัยลูกหลานเด้อ ออกมาสามตัวได้สามตัวแดงจึ่งๆ ได้กินหัวหมูเด้อ กินหัวหมู หัวหมูมาถวาย จะตื่นจะถ่วงลูกหลานมา ขอโชคขอลาภก็ดีมาดี เพิ่งบารมี เจ้าที่เจ้าฐานหนแห่งนี้
งวดก่อนเพิ่นก็ให้อยู่แต่เอาบ่เป็นเนาะป้าเนาะ
เป็น มีเทิงแปด มีเทิงห้า มีเทิงเก้า
ผัดไปว่าแต่ 95
ว่าแต่ 95
ตัวมันถืก 58 85 บ่เอา
เพิ่นว่าเลขแปดที่ชัดๆ เพิ่นว่า จักไผเป็นผู้เว้า แต่ว่ามีผู้เว้าขึ้นอยู่เด้
ไอ้อันนั้นล่ะ ไอ้หยังก็
ไอ้น้อง
ไอ้น้อง
เลย หมอเฒ่าเจ้านาง ที่ฐานภูมิเน่าหม่องนี้ แม่เจ้าธรณีอยู่หม่องนี้ หนแห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอหมานเด้อ ขอ มื้อวันที่ 16 นี้ ขอโชคขอลาภ ขอสามตัวเด้อ เจ้าที่เจ้าทานเอ้ย คันให้ลูกให้หลานในมื้อนี้ วันที่ 16 นี้ลูกหลานสิเลี้ยงหัวหมูเด้อ ออกมาแล้วสิเลี้ยงหัวหมู ให้โตเด็ดๆเด้อแม่นๆเด้อขอเที่ยวนี้ให้แม่นๆให้แจ้งๆให้ชัดๆบ่ชัดบ่แจ้งบ่ชัดบ่เห็นนะมันเบิ่งบ่ออก ให้ก็เบิ่งบ่ชัดบ่แจ้งนะมันบ่ฮู้บ่เห็นมันตาบ่เห็นชัดแจ้งบาดนี้เอาชัดๆเอาแจ้งๆบาดนี้เอาคักๆบาดนี้เอาให้เห็นโตชัดๆเด้อ ให้เป็นตนเป็นโตแดงจึ้งๆโลด ลูกหลานสิเลี้ยงสิเกลือทำให้โชคให้ลาภเลยให้กินอิ่มหนำสำราญให้อิ่มให้เต็มนะ
งวดก่อนกับท่าแป้งคือกันครับท่านผู้ชมงวดนี้ป้าก็จะทาแป้งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ
มีเทิงหมาก มีเทิงยาสูบ กินน้ำ
ครบเครื่องเบิด
กิน น้ำแดงแล้วน้ำเย็นแล้วเคี่ยวหมากเคี่ยวผู้พร้อม นะที่จะถามเนาะเฒ่าเจ้านาง ขอโชคขอหมานเด้อมื้อนี้เด้อเอาเจ๋งๆเด้อให้เห็นชัดๆเด้อ แจ้งๆเด้อมื้อนี้เด้อเอาชัดๆเอาแจ้งๆให้เห็นเป็นตนเป็นโต นี่มันเก้าบ่
มาครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาเข้ามาส่องเบิ่งไกลๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะใส่อยู่ใส่ก็ป้า มาบอกสู่ฟังนี่เห็นอยู่ตรงไหนเกาะ
ให้สองตัวเท่านั้นบ่ให้สามบ่
นี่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  นี่
มันสิมีอยู่ประมาณ
นี่ นี่เลขหกนี่เลขห้านี่เลขห้านี่ชัดแฮง แต่เบิ่งไกลๆตัวนี้ก็คือเลขเก้านั่นน่ะ
ใส่ป้าใส่
95ก็เป็นได้
นี่ หกห้า ห้าชัดแฮงขนาดนี้แต่ว่า
โอ้นั่นบ่ได้ขา
แม่น ชัดได้อย่างตัวหน่อย ชัดแฮงเลขห้า
ป้าเห็นเป็น65บ่ครับ
แม่น
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะป้าติ๋วผู้เพิ่นพามาของวดที่ผ่านมาครับผมเพิ่นเห็นเป็น58 59แต่งวดนี้เพิ่นว่าเห็นเป็น65ครับท่านผู้ชม อยู่ตรงจุดใดก็ป้ามาชี้ใหม่อีกนะครั้งหนึ่ง
นี่เลขหกนี่เลขห้า นี่เลขห้า นี่ หกห้า
เลข6เลข5
แม่น
เลขหกแล้วก็สิเป็นศูนย์
นี่ศูนย์ก็ได้
แม่นบ่
แม่น
ผมเบิ่งจังสิขึ้นเลข8ตัวบ่ใหญ่มันเกิ่งแท้
นี่ใช่แล้ว
เห็นในจอนี่เห็นบ่นี่เบิ่งในนี่มาเบิ่งนี่เห็นบ่นี่ นี่คือเลข8แต่ตัวนี้
ตัวใหญ่ว่าเลขห้านี่บ่
นี่ ครับ
เบิ่งในกล่องก็เลขห้าคักเท่าใดยายเบิ่ง
บ่มึงในกล้องป้าก็เห็นเป็นเลข5บ่
แม่น แม่น
เอาสั้นๆพอเที่ยงก็บ่ขอแย่งป้าติ๋วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ป้าติ๋วว่าเห็นเป็น65ครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าท่านผู้ชมจะเห็นแตกต่างกับป้าติ๋วหรือบ่ก็ให้เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านอื่นนั่นเด้อครับว่าเห็นเป็นตัวใดแน่เนาะเพื่อว่าจะมีโชคมีดวงไปนำกันครับผมงวดที่ผ่านมากะตรงจุดนี้เนาะป้าติ๋วเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมาจะเห็น59 58นะแม่ครับท่านผู้ชมเนาะ ก็มีบางคนก็ว่าเห็น58บางคนก็เห็นเป็น59เห็น8ตรงเมืองเกิ้งเลยเพิ่นว่าก็ลองพิจารณาเบิ่งเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็แค่ มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมท่านผู้ชมซึ่ง มาของวดแรกเป็นงวดของออก19กับ58ครับผม แล้วก็งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาขอครับผมเนาะ มาขามมาวีคนี้พอเที่ยงเห็นว่าตัวเลขมันก็เข้าอยู่มันออก58บางคนก็เห็น58 59พอเที่ยงก็เลยพาป้าติ๋วมาขออีกครั้งหนึ่งครับผมขอน้ำปูน้ำยาที่เพิ่นอยู่รักสมรักษาอยู่ตรงนี้ล่ะอยู่ใกล้ๆโคกหนองนาพอเที่ยงนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงก็มานอนเฝ้าเพิ่นอยู่นี่อยู่ทุกมื้อทุกมื้ออยู่พักนี้ช่วงฝนตกจังบ่ได้มาครับผมเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมป้าติ๋วว่าเห็นเป็น65แม่นบ่ครับ
จ้ะ
บ่มี3ตัวบ่ป้าติ๋ว บ่มีเห็นบ่3ตัว
สามตัว
เป็นศูนย์หยังลูก
แต่ตัวนี้มันคือเลขศูนย์แต่ละกับเลขเก้าแต่ละตัวนี้
ใส่อยู่ข้างบนบ่ป้า
นี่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 คือเลขเก้าทั้งสี่มาเนี่ย
ลิลลี่ว่าเป็น50 56 ก็ได้
นี่ นี่ นี่นี่เบิ่งอย่างหนึ่งคือเลขศูนย์นี่เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือ เลขหกนี่ตัวนี้แต่ว่า อันนี้เลขห้านี่ชัดแฮง
โอ้เห็นชัดเจนแห้งนี่ก็คือ65แม่นบ่ป้า
แม่น
ก็เบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงจะจ้องให้เบิ่งนานๆในจักหน่อยครับผมเพื่อว่าท่านผู้ชมได้ส่องเบิ่งนำกันครับผมตรงจุดนี้แหละครับที่ป้าติ๋วว่าเห็นเป็น65งวดก่อนก็เห็นตรงจุดนี้แหละครับที่เห็นเป็น59 58ครับผมเนาะ แต่พอเที่ยงแนมเห็นนี่พอเที่ยงแนมเห็นเป็นชัดเจนนะครับเห็นคือจังเลข8 <laughs> แต่ว่าพอเที่ยงบ่ขอแย้งป้าติ๋วเนาะป้าติ๋วว่า65ก็คือ65ครับท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นแตกต่างกันลองเขียนคอมเมนต์ใต้คลิป มาบอกสู่พี่สู่น้องฟังในเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอาจจะมีบางคนบางท่านดวงดีโชคดีมองเห็นที่เป็นตัวเลขที่มันจะออกของงวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2565ก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะหรืออาจจะเป็น65ตามที่ป้าติ๋วบอกก็เป็นไปได้ครับผมเพราะว่าเพิ่นพามาของวดที่ผ่านมาเพิ่นก็พามาขอครับก็ได้58ตรงเป๊ะ แต่บางคนนั่นเขไปหาเก่าหลายกว่าเนาะ เนาะป้าเนาะ
แม่น
ตามจริงเพิ่นให้อยู่ได้เนาะ
แม่นไม่ใช่แปดเลขเก้าเลขห้านะแล้วก็
แต่ตอนที่พอเที่ยงเพิ่นลงมาเฮ็ดเป็นโคกหนองนาอยู่ใกล้ๆนี่ครับก็มีหลายคนหลายท่านเพิ่นมองมาแต่พูน เพิ่นว่าเห็นเป็นบางครั้งวันพระวันเจ้าจะเห็นเป็น ดวงไฟสีแดงครับอยู่แถวเงานี่แหละครับเงาต้นเข่งจอมปลวกจอมนี่แหละครับผมเนาะ แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดฮู้ดอกว่าเป็นอีหยังแต่ว่าเคยเห็นแต่ว่าตั้งแต่พอเที่ยงลงมาที่โคกหนองนามานอนเฝ้าโคกหนองนานี่ก็บ่ค่อยเห็นดอกครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ย่านพอเที่ยงเป็นคนขี้ย่านเนาะเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เห็นคือว่าหั่นละมากพอเที่ยงก็ได้บอกได้กล่าวปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ตรงจุดอย่างนี้อยู่ว่า ขอโชคขอลาภเด้ออย่าสิมาอันนี้ได้ลูกหลานมาขออาศัยไผ่เพิง ว่าทำการสิ่งใดก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะ 65ครับ65ป้าติ๋วบอกว่าเห็น65แต่ว่าท่านผู้ชม เห็นเลข8คือบ่เที่ยงหรือบ่เนาะ <laughs> เอา ก็แล้วแต่ท่านจะเห็นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะป้าติ๋วว่าเห็นเป็น65เด้อครับท่านผู้ชม65ตัวเดียวโคโลว่าซั่นคันสิเป็นเลข0เลขหยังนี่มันก็บ่ชัดเจนเพิ่นว่าเอา65เอา2ตัวนี่ล่ะ2ตัวนี่ถือมากก็ได้กินหัวหมูคือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอา <laughs> แต่ว่าก็มีคนมาผูกแพแดงไว้อยู่เนาะป้าเนาะ
อืม
แสดงว่าเขาเจ้าเคยมาขอโชคขอลาภได้มั้งอยู่ตรงจุดนี้ หรือว่าเพิ่นอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม่นอีหยังหรือเขาเจ้าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเจ้าของหน้าเพิ่นคิดว่ามี ปู่ย่าตายายสถิตอยู่ตรงจุดนี้เพิ่นก็เลยเอาแพแดงมาผูกให้มั้งครับเนาะ เอาครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อตัวเลขที่ป้าติ๋วเห็นมื้อนี้ก็คือ65 65ตัวเดียวโคโลครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นแตกต่างกับป้าติ๋วก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กะสุดท้ายนี่ก็ให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญให้มันหมานกันสุขทุกคนให้ถูกหวยรวยเบอร์ให้ได้ถือหวยได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ามันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับ
ตัวหมู่ตัวพวกตัวพี่ตัวน้องเด้อ
งวดก่อนก็บ่ตัวได้แล้วมาของวดแรกก็ได้อยู่58แต่ว่าหันเห็นกันว่าจะหาเก่าหลายกว่า
แปดอยู่เทิงนี่แหล้ว